เอาละวันนี้เรามาเข้าเรื่องฟิล์มจิ๋วกันดีกว่าครับ
โอเค
เรื่องแรกของในฟิล์มจิ๋ววันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อ
อืม ใช่
ของอะไรบางอย่างของอะไรครับ
ใช่ ของหน่วยงานนะคะ ที่มีเสียงร้องว่าปูนปูนค่ะ
ปูนปูนจิกจักจิกจักจิกจักแห่มาช้าตามเคยแล้วครับ เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า ด้วยน้ำแห่งกรมรถไฟตามที่ใช้กันอยู่ในการบัดนี้ ยังไม่มีสง่าเพียงพอฉะนั้น แต่นี้ต่อไปให้ใช้นามว่า กรมรถไฟหลวงแห่งกรุงสยาม หรือจะเรียกสั้นๆว่า รถไฟหลวงก็ได้ ส่วนอักษรย่อสำหรับนามรถไฟก็ให้ใช้ว่า รอฟอลอข้อความเหล่านี้จงลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาด้วย
เป็นไงครับเปลี่ยนแล้วก็ดูดีขึ้นนะครับ
อืม
กรมรถไฟหลวงแห่งกรุงสยาม
อ๋อ ดูดีมากๆเลยค่ะพี่แทน แต่ว่าตอนนี้นะคะ
ครับ
ปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็นนี่แล้วรฟทหรือว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนั่นเอง
รฟท รฟทไม่ใช่รถฟักทองนะครับ
ใช่แล้ว รถฟักทองก็ฟังดูดีเหมือนกันนะคะซินเดอเรลล่าหรือเปล่าเนี่ยเราอะ
ครับ เออใช้ได้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ไหม แต่ว่ายิปโซมีคำถามกับพี่แทน คืออย่างแรกเลยนะคะ คือไอกิจการเนี้ยมันเปิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วตอนเขาสร้างมาเนี่ยเขารู้สึกยังไง
เออ
แล้วตอนเปิดกิจการออกมาเนี่ยมันใช้ได้ดีไหม
บ
คนชอบมันไหมแล้วยังไงต่อยิปโซก็ไม่เคยรู้เหมือนกันว่าต่อมามันใช้เวลานานแค่ไหนกว่าคนจะเริ่มฮิตมันขึ้นมา
บ เอ ก็
และอยากจะรู้เหมือนกันว่าเวลาเปิดกิจการแล้วเนี่ยมันใช้งานได้ดีมากน้อยขนาดไหนใครรู้เหมือนกันยิปโซอยากรู้มากเลยค่ะพี่แทนพี่แทนว่าไงคะ
อ่า อ่าอืมไม่ไหวครับเยอะแยะอย่างนี้ต้องไปดูกันดีกว่าครับ
จากบันทึกทางประวัติศาสตร์การรถไฟของไทยกล่าวไว้ว่า กิจการรถไฟซึ่งได้เริ่มต้นขึ้นในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทำให้ชาวสยามที่แต่เดิมอาศัยแม่น้ำลำคลองเป็นทางสัญจรหลักนั้น สามารถเดินทางไปได้ไกลและสะดวกมากขึ้นค่ะ รวมไปถึงการขนส่งสินค้าระหว่างเมือง ถือได้ว่ารถไฟมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของบ้านเมืองนับตั้งแต่นั้นมา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระราชทาน พระบรมราชานุมัติ ให้กระทรวงโยธาธิการว่าจ้างมิสเตอร์จีมูเรแคมเบล สร้างทางรถไฟหลวงจากกรุงเทพถึงนครราชสีมาเป็นสายแรก เป็นทางขนาดกว้าง หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร และได้เสด็จพระราชดำเนิน ประกอบพระราชพิธี กระทำพระฤกษ์เริ่มการสร้างทางรถไฟ ณ บริเวณย่านสถานีกรุงเทพ เมื่อวันที่ เก้า มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยส สามสิบสี่ ซึ่งปัจจุบันการรถไฟได้สร้างอนุสรณ์ปฐมฤกษ์รถไฟหลวงเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานรำลึกเหตุการณ์สำคัญในอดีตและเพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณ ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพิจารณาเห็นว่ากิจการของกรมรถไฟสายเหนือและกรมรถไฟสายใต้ ซึ่งแยกกันอยู่ไม่สะดวกแก่การบังคับบัญชาและบริหารงานตลอดจนไม่เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายดังนั้นในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ จึงได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวมกิจการรถไฟทั้งสองกรมเข้าเป็นกรมเดียวกันเรียกว่ากรมรถไฟหลวง และต่อมาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด พระองค์ก็ได้มีพระราชกระแสรับสั่งให้เปลี่ยนนามกรมรถไฟอีกครั้งหนึ่งเป็นกรมรถไฟหลวงแห่งกรุงสยาม
แล้วยิปโซเคยนั่งรถไฟไหมครับ
เคยค่ะ
อืมนั่งไปไหนครับ
ตอนนั้น ตอนนั้นนั่งไปทำงานที่เมืองกาญใช่
อื มก็ไม่ไกลมากนะครับ
ไม่ไกลมากแต่ตอนนั้นรู้สึกเหมือนไกลนะคะ
อืม
จริงๆค่ะ
แล้วยิปโซรู้เปล่าว่ารถไฟสายที่ยาวที่สุดเนี่ยอ่าคือที่ไหน
อ่ะแน่นอนอยู่แล้วโซรู้สายใต้
โอ้
มีความยาวนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสองเก้า กิโลเมตร
อู้รู้ขนาดนั้นเลยครับ
เป๊ะมากค่ะเป็นไงคะ
โอ้โหเก่งเก่งครับ
ตบมือค่ะ
ยอดเยี่ยมครับอืม